ผลงานไหม
ก็ยังยังครับยังติดถอยเยอะ
อ๋อจะถอยเยอะหน่อย นะครับวันนี้ได้เงินรางวัลสามแสนบาทแล้วมีพิเศษอะไรจากใครจากเจตอะไรเท่าไหร่ไหม
โอเคเข้าไปครับ
พี่เจตยืนใกล้
สวัสดีครับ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 
อ่าพี่เจตพูดสักนิดหนึ่งก่อนเลยพี่วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับดีใจมากเลย
ครับ
ดีใจมากก็แชมป์เส้นแรกนะครับทำหนึ่งปีแชมป์เส้นแรกก็ถือว่าโอเค
อ๋อทำค่ายมาหนึ่งปีอันนี้อันนี้คือแชมป์เส้นแรกในค่ายเลย
ครับครับ ใช่ใช่แชมป์เส้นแรกในค่าย
เห็นว่าก่อนชกก็ต้องมีอาชีพอยู่แล้ว
มีอาชีพทุกคนแล้วก่อนต่อย
คิดว่าจะให้ ให้อะไรน้องบ้างกับไฟนี้พี่
อ๋อไฟนี้ก็ก่อนต่อยแล้วนะครับอ่าแต่มันช่วงมันให้เพิ่มอีกไม่ได้เพราะเราต้องแต่ว่ารางวัลเขาต้องเอาไปหมดอยู่แล้วนะครับ
ยกรางวัลให้หมดเลย
คือ ให้รางวัลให้หมดเลย
ครับ
นี่เป็นหลังเกมนะครับ
นะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ไม่ได้เอาอยู่แล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนักมวยเอกประจำค่ายเลย
ใช่ใช่
พี่เจตมองนักมวยคนนี้ประมาณไหนพี่แบบจะไปถึงมวยค่าตัวเงินแสนหรือ
เป็นหลังเกมคู่ชิงชนะเลิศนะครับ
ใช่น้องน้องถือว่าน้องก็เชื่อฟังผมว่าน่าจะไปได้ไกลนะครับ
แชมเปี้ยน ครับ
เชื่อเชื่อคนสอนนะเชื่อคนสอนเชื่อคนสั่งเชื่อครูบาอาจารย์นะครับก็ถือว่า ไปได้ไกล
ครับ
นะครับ
อ่าพี่เจตอยากจะขอบคุณใครไหมที่ทำให้
ก็ขอบคุณเพชรยินดีนะครับขอบคุณเสี่ยโบ๊ทเสี่ยเนานะครับโอ้ขอบคุณมากเลย
ยอดอีสาน
ไม่ได้ขอบคุณน้องนะ น้องในไว้ทีหลังต้องเสี่ยโบ๊ทกับเสี่ยเนาเขายื่นชุดนี้ให้แบบว่าโอ้โหนะครับมาแบบม้ามืดเออ
เขาไม่ได้เป็นอ่า นักมวยในรายการตอนแรกใช่ไหมมวยรอบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วมาเสริมแทนเสริมแทนพลคอนปะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เสริมแทนพลคอนแล้วได้แชมป์เลย
ใช่เขามองเห็นค่ายรถสวยจ่าเจตแบบว่าเออน่าจะมีสักตัวอะไรอย่างเงี้
ครับ
เงยหน้าหน่อยยอดอีสาน
ยเออ ก็ถือว่าผมก็ดีใจนะครับ
เอ อเงยหน้ายิ้มหน่อยเออได้แชมป์นะ
ขอบใจขอบใจศึกมากเลยศึกเพชรยินดีถือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่คนแพ้
อยู่ด้วยกันแบบพี่น้องนะ
เอามือเอามือ
พ่อแม่ดูแลลูกแบบนี้โอ้ถือใจได้นะครับสุดยอดสุด
เออ
อ้าวยอดอีสานพูดอะไรกับ
ยอด
เอา
แฟนมวยหน่อยคนที่ตามให้กำลังใจ
เออยิ้มหน่อยได้แชมป์นะยิ้มหน่อย
ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากครับขอบคุณ
หน้าบึ้งตลอด
ทีมงานทุกคนนะครับผมที่
อืม
ช่วยเชียร์ทีมงานขอบคุณจ่าเจนแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคนครับขอบคุณทีมงานที่ยินดีที่ให้โอกาสผมได้มา
อ่า ครับ
เข้ามวยรอบชิงแชมป์
อ่าเราตั้งเป้าไว้กับอนาคตการชกมวยขนาดไหน
นี่เป็นหลังเกมนะครับ
ก็ ก็เรื่อยๆครับผมก็
คู่ชิงชนะเลิศ
ครับ
ถ้ามีโอกาสก็ได้เรื่อย
น้ำหนักที่ทำได้ตอนนี้คือต่ำสุดเท่าไหร่เห็นว่าโตขึ้นหน่อยนึง
ๆร้อยยี่สิบหก
อ๋อยี่สิบหกนี่คือต่ำสุดแล้ว
ได้คลิปไหมไอไอ
อ่าครับ มีความสุขเลยวันนี้มีใครมาเชียร์บ้างเห็นมาเป็นร้อยคนเลย
ดิน แอร์
มีครอบครัวจ่าเจตแล้วก็ครอบครัวผม
อ๋อมาจากศรีสะเกษเลยครับ
นี่เป็นหลังเกมนะครับก็เอาเป็นว่า
แล้วจะกลับไปพักผ่อนกี่วันครับแล้วค่อยกลับมาซ้อมต่อ
ก็ ยังไม่รู้ครับคิดก่อน
อ่าเราชนะมากี่ไฟต์แล้วรวมไฟต์เนี้ยด้วย
มา ถ้ารวมถ้า
ที่ติดต่อนะ
ถ้าไม่ติดที่ว่าแพ้ก็ประมาณสิบสิบเอ็ดไฟต์ได้
อ๋อสิบกว่าไฟต์ไม่แพ้ใครเลยเนาะ
นี่หลังเกมนะหลังเกม
อ่าขอบคุณแฟนมวยขอบคุณ
ก็วันนี้ผมก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมขอบคุณอย่างยิ่งผมก็
คนจัดหน่อยครับ
ขอบคุณทีมงานทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณจ่าด้วยนะครับผมคนให้โอกาสผม
โอเค โอเคครับ
สั่งสอนผมอย่างดีผมก็ดูแลค่ายเป็นอย่างดีมากเลยผมก็ วันนี้ผมก็ทำได้แล้วครับผมก็ ครับผม ผมจะ
โอเค
พัฒนาต่อไปครับผม
โอเคครับยินดีด้วยยินดีด้วย ยินดีด้วยนะยินดีด้วย ก็ประมาณประมาณนี้ของจ่าเจนะฮะ
โอ้ดีใจครับ
ประมาณนี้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  นี่ครับ นี่นี่นี่ นี่ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะประมาณนี้ผู้ชนะเลิศนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูไก่ป่าหน่อยเป็นไงบ้างเอ้ยดอกไม้ป่าหน่อย
เอาเอาจังหวะดีกว่าไม่ใช่ว่าเราไปเล่นเขาน็อกอย่างเดียวนะเพราะของเราเขาเขาเป็นมวยอาวุธหนักเขากะว่าจะจะจะเก็บ
เจ็บใช่ไหมคิดว่าเอาอยู่อะ
ครับ ก็ต้อง
ไอ้
ครับเดี๋ยวจะเอาข้อผิดพลาดกลับไปแก้ไขทบทวนนะครับ
ไอ้ดอกไม้ป่าเมื่อกี้เนี่ยดอกไม้ป่าดอกไม้ป่า
เก้เก้
ไอ้เจ็บหัวเข่าใช่ไหมเจ็บหัวเข่าใช่ไหม เตะเตะไปโดนนี่คือสรุปง่ายๆที่ไม่ไม่ออกอาวุธคือไปโดนเตะไปโดนแข้งเขา อ๋อก็เลยมันเจ็บนะมันก็เลยทำให้ช่วงหลังนี้อาวุธมันจะช้าลง แต่ไม่เป็นไรเต็มที่แล้ว
ผู้ชกเป็นไงบ้างผู้ชกเป็นไงบ้าง
ก็ถือว่า
ไวนะ เข้าไว เสียดายเหมือนกันนะวันนี้ น้ำหนักไม่มีปัญหาอะไร โอเคน้ำหนักนี้เราก็ยังชกได้ขอโทษแฟนมวยทางบ้านนิดนึงครับ
นี่เป็นหลังเกมนะ เอาละโอเควางกันไหมวางกันไหมน้องชายอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับผม